สวลุยเอาคืนพวกทำเสื่อมเสียจ่อยื่นศาลถอดถอนรัฐมนตรีพ่วงยื่นซักฟอกโดยไม่ลงมติพลอ.เกรียงไกรเตรียมให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมเอาผิดพวกทำสวเสียหายลุยเอาคืนทุกทางโต้ข้อหาฮั้วเลือกสวปี 67เตรียมยื่นศาลถอดถอนรัฐมนตรีเชื่อเสียงพอพ่วงยื่นซักฟอกโดยไม่ลงมติ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 พลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ รองประธานวุฒิสภากล่าวถึงการเดินหน้าตอบโต้กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ที่จะพิจารณารับคดีฮั้วเลือกตั้งสวปี 2567 เป็นคดีพิเศษว่าจะให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินการแจ้งความผู้ที่กล่าวหาทั้งภาครัฐและเอกชน ฐานทำให้วุฒิสภาเสียหายถูกเข้าใจผิดและในส่วนกรรมาธิการวุฒิสภาจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าชี้แจงถึงอำนาจหน้าที่และที่มาที่ไปของการมากล่าวหาวุฒิสภาร้ายแรงเรื่องอั้งยี่ซ่องโจรอาชญากรรมและภัยต่อความมั่นคงและจะเปิดอภิปรายโดยไม่ลงมติหรืออภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายบริหารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในประเด็นการดำเนินงานของ DSI ที่กล่าวหาวุฒิสภาเป็นไปด้วยเหตุและผลหรือไม่จะหารือกับสมาชิกวุฒิสภาอีกครั้งแต่คาดว่าจะอภิปรายภายในสมัยประชุมนี้เมื่อถามว่าจะอภิปรายพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมคนเดียวหรือไม่ นพลเอกเกรียงไกรตอบว่าเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและต้องดูด้วยว่าใครอยู่เบื้องหลังนอกจากนี้วุฒิสภาจะพิจารณาเข้าชื่อเสนอให้ประธานวุฒิสภาเพื่อดำเนินการส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยถอดถอนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องคาดว่าเสียงน่าจะเพียงพอ เมื่อถามว่าเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองหวังล้มสวสีน้ำเงินหรือไม่พลเอกเกรียงไกรตอบว่าคิดว่าโยงใยมาจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่อาจมีแค่ส่วนหนึ่งเรื่องนี้ทำให้วุฒิสภาเสื่อมเสียจึงต้องแถลงข่าวด่วนระหว่างการสัมมนาที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตนทำงานด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มา 38 ปีแต่พอมาดูข้อกล่าวหาในเรื่องนี้ก็รับไม่ได้สมาชิกท่านอื่นก็เช่นเดียวกันที่ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองมาทำตามหลักการของกฎหมายรัฐธรรมนูญ 2560